สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ รวมนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับที่อยู่กัน คนละคอลัมน์นะครับใน Excel นะครับ เอามาอยู่ใน คอลัมน์เดียวกันทำยังไงนะครับ Excel ที่จะใช้นะครับก็จะเป็น Excel 2021 นะครับก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับผมต้องการที่จะ นำเอานะครับ คำนำหน้าชื่อนะครับแล้วก็ชื่อแล้วก็ นามสกุลนะครับมารวมอยู่ในคอลัมน์เดียวกันนะครับ ก็ ผมจะคลิกนะครับคลิกเลือกนี้ก่อนนะครับแล้วก็ แทรกนะครับแทรกตารางเข้าไปก่อนแทรกคอลัมน์เข้าไปก่อน1คอลัมน์นะครับ วิธีการนะครับก็จะใช้ฟังก์ชันนะครับที่มีชื่อว่า concat นะครับ หรือ concatenate นะครับใน Excel นะครับ 2021 มันมีอยู่แล้วนะครับท่านสามารถที่จะ ใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการใช้ก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปก่อนนะครับ พิมพ์ concatenate นะครับ concat cat นะครับ ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยวงเล็บนะครับ วงเล็บ concat ก็จะเป็น วงเล็บแล้วก็ตามด้วย text ก็คือข้อความนะครับแล้วก็ คั่นข้อความเราจะอยากเอาคำไหนมาเชื่อมกันนะครับก็ สามารถที่จะ เอาข้อความมาใส่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมต้องการที่จะเอาเซลล์ B2 นะครับมาเชื่อมนะครับมาก่อนนะครับก็คลิกนะครับเมาส์ไปคลิกตรงเซลล์ B2 นะครับ แล้วก็ใส่คอมมานะครับคอมมา แล้วก็ตามด้วยเซลล์ C2 นะครับ C2 ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ก็ใส่ คอมมาอีกนะครับนะ ทีนี้ หากเราต้องการที่จะเคาะวรรคนะครับทำยังไงนะครับนะตอนนี้มันจะรวมมา2ตัวแล้วนะครับมีนายสมพรแล้วนะครับนะ ทีนี้เราอยากเคาะวรรคออกไปทำยังไงนะครับก็ กดปุ่มชิปนะครับใส่เครื่องหมายฟันหนูเข้าไปนะครับนะ เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่วรรคเข้าไปจะใส่กี่วรรคก็แล้วแต่นะครับนะเช่นผมจะวรรคไป2วรรคก็เคาะไป2เคาะนะครับ1 2นะครับแล้วก็ใส่ฟันหนูเข้าไปนะครับ ตามด้วย คอมมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เอานามสกุลมาต่อนะครับนะ มันก็จะเอา คำว่านายนะครับ ไปต่อด้วย C2 ก็คือ สมพรนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายช่องว่าง2เคาะนะครับแล้วก็เอาตัว นามสกุลมาต่ออีกนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมานะครับ ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็กด enter นะครับ นะ ท่านก็จะได้ ชื่อนามสกุลนะครับนะมารวมอยู่ในเซลล์เดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่1นะครับโดยใช้ฟังก์ชัน concat มาช่วยนะครับ วิธีที่2นะครับใช้แบบเดิมนะครับนะแบบที่ Excel ทั่วไปสามารถใช้งานได้นะครับคือใช้ เครื่องหมาย and มาช่วยนะครับนะ ก็ลองวิธีนี้นะครับคลิกนะครับลองแทรกเซลล์เข้าไปก่อน แทรกเซลล์เข้าไปก่อน พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับเข้าไปนะครับเท่ากับเข้าไป ใส่ เอาเซลล์ B2 มาก่อนเอาเซลล์ B2 มาก่อน เอานายเนี่ยมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ and นะครับเครื่องหมาย and ให้เอาเซลล์ B2 ไป รวมกับเซลล์ C2 นะครับลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใส่ and อีกนะครับใส่คำว่า and ทีนี้เราอยากเคาะวรรคนะครับเคาะวรรคก็ใส่เครื่องหมายฟันหนูเข้าไปนะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็วรรคไปตามต้องการเช่นผมจะวรรคไปสัก3บรรทัดก็3เคาะก็1 2 3นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ฟันหนูเข้าไปลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ and อีกนะครับ and อีก แล้วก็ เซลล์ D2 นะครับ อันนี้ก็หมายความว่าเอาเซลล์ B2 กับเซลล์ C2 มาต่อกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับต่อกันก่อน เสร็จแล้วก็ เอาตัวข้อวรรคนะครับมาเชื่อมกลางนะครับแล้วก็ตามด้วย เซลล์ D2 นะครับ เสร็จแล้วก็กด enter เลยนะครับก็จะได้ ข้อมูลมาเหมือนกันนะครับ ทีนี้เวลา Copy ทำยังไงนะครับก็คลิกนะครับแล้วก็ เอาเมาส์ไปชี้นะครับลักษณะนี้นะครับ เมาส์เป็นเครื่องหมายบวกก็กดเมาส์ค้างแล้วก็ทำการลากลงมาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่1นะครับ วิธีที่2นะครับก็เอาเมาส์ไปคลิกนะครับตรงเซลล์ที่มันมีสูตรนะครับ เอาเมาส์ไปชี้นะครับเกิดเครื่องหมายบวกเกิดขึ้นนะครับทำการดับเบิลคลิกเมาส์นะครับ ปั๊บนะครับมันก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้ก็เป็น คลิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการรวมชื่อนามสกุลนะครับนะโดยใช้ Excel 2021 นะครับทำยังไงนะครับ ก็จะใช้ฟังก์ชัน concat แล้วก็ใช้เครื่องหมาย and นะครับเชื่อมนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ